เหี้ยตัวดำดำดอกเรื่องเรื่อง เล่นเล่นหัวก้าวก้าว แต่ถ้าเราอยากรู้เหี้ยอยู่พื้นเล่นอยู่พื้นไปจ่ายเด็กไอ้ไปหาเหี้ยกับมาเล่นมาป้ามาตั้งตัวไม่ต้องไม่ต้องป้ามาตั้งตัวอันป้ามาแต่หัวก็พอ เอาหัวเหี้ยกับหัวเล่นมาถึงตั้งไอ้เกี้ยงเด็กยังดูเลยว่าในเหี้ยในเล่นใจเหี้ยเหี้ยมันเหี้ยมันไปตะหน้าจะเล่นเล่นหัวมันจะตกกับลังแม่ หน้าเต่งไงบุวิจัยว่าเล่นนี่เหยียดไหม มันบาแต่ชีวิตนี้ไม่พอดีพุทธนั่นเออแม่แต่ทำเพลงไอ้ ไก่ตากวางมันดังใกล้ระเบิดเถิดตึง แต่ว่ากูไม่จบกับไก่ตากวางจบเลยจบไก่อบกวาง ร้อยร้อยไก่อบกวางน้ำจิ้มของมันเปรี้ยวไอ้ยา อย่าเด้งมึงว่าวันนั้นกูแต่งเพลงไก่อบกวางเนี่ยไปหนังรองเทวัดพอล่วงจัดกับต้นมึงไอ้หัวยังปกอยู่เลย เท่งอุบาทเพื่อเก็บปลาจัดหัว เท่งไก่อบกวาง นั่นเออเท่งแกกับไก่ตากวาง ไก่ไก่ไก่อบกวางกับเพื่อก็เออไก่ตากวางกับเพื่อก็ต้อง เมื่อรักของเราต้องจบ เพราะเธอไปพบคนใหม่ ตัวฉันก็จะทำใจ ร้อยนู่นนะ แต่ว่าสู้ไก่อบกวางมาได้ไหม ไก่ไก่อบกวางมาเพื่อ ไก่อบกวางมาจันนี้ก็แกงจมกบ จันนี้ก็พบแกงไก่ จันนี้ก็คั่วปลาไหล จันนี้เครื่องในต้มยำ จันนี้ปลาหมึกยัดใจ จันนี้น้ำพริกลกตำโยมปามาเป็นประจำ ฉันกันไม่หวาดไม่ไหว พูดไปใครเขาจะเชื่อ ฉันกันไม่เหลือจากฉันทั้งพระทั้งเนนฉันกันจมป่านฉันกันไม่เหลือฉันจนลุกขึ้นไม่ไหว ตาลายหน้ามืดตามัว แม่ชีเก็บไว้สองตัวไอ้เลยนั่นคือไก่อบ
นานแล้วมันเสียหายมาก ไม่มีที่จะไปเลย แล้วผัวเธอน่ะ ผัวฉันไม่มีหรอกเลิกกันนานแล้ว ฉันเจอไรอ่ะ ชื่อเกตจ้ะน้องเกตผัวน่ะเจอไรอ่ะ ชื่อเมธ อยากแคบเด้อเด้อนะ มุ่มแม่นี่นะ เกตอยากกินปลากูปลิ้นใจจัดก่อน เกตเด้อ ทำไมดิคะเดี๋ยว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 เออขอโทษกับทำไม เออนี่ม่อมแม่เกตว่าดี ใช่นายเท่งรู้เลยไม่ต้องพูดมากนะพูดมากตายครับ <coughs> เปิ้ลนกินข้าววะ ไม่กิน กินน้ำไปไม่กิน คุณละตึงกินตายตุ่มข้าวตุ่มน้ำกันแล้วคุณ เกต จ๋า คือเหยียดแม่มหนังหนูว่า แล้วเงินโยดใจคนว่ากัน หน่วยมานี่แต่เนี่ยมัวจ้ะ พี่ชื่ออะไรเหรอเจอหนุ่ยอยากโคหนุ่ยก็ได้ครับ โคนุยครับบ้านอยู่ไหนเหรอ ที่ชนครับ อาชีพอะไรเต่าแก่ครับ เจ้าของบอกคุง โคนุยครับ โอ้ นครว่าใจเขียนใหญ่ปากนั่งระโดด บอกคุงปีบอกคุงโคโยเป็น แล้วผู้หญิงคนนี้ใครนะผู้หญิงคนนี้ตามตื้อโคแต่โคไม่เอา เพราะยังอ่อนเกิน แล้วผู้ชายคนโน้นไอ้น้อยเต่ง คนแบกคุงกับ พากัวตำ